สวัสดีครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาดูฟุตบอล Premierleague อังกฤษครับคู่ของสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้ครับเวลาตีสองตรง ไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับสถิติการพบกันห้าครั้งหลังสุดครับแมนซิตี้ครับชนะไปสองครั้งครับเสมอกันไปหนึ่งครั้งส่วนสเปอร์ครับชนะไปสองครั้งเช่นกันครับล่าสุดที่พบกันครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาครับเป็นฝั่งของแมนซิตี้ครับบุกมาเอาชนะสเปอร์ถึงบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ไปกันที่ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับผลงานล่าสุดของสเปอร์ครับชนะไปสองเสมอศูนย์แพ้สี่ครับยิงได้เก้าประตูครับเสียไปถึงสิบห้าประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดครับส่วนแมนซิตี้ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับยิงได้ถึงสิบเจ็ดประตูครับเสียเพียงสองประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดครับล่าสุดครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับสเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนแมนซิตี้ครับบุกไปเอาชนะฟูแล่มถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ไปดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของสเปอร์ครับชนะไปสามเสมอศูนย์แพ้สองครับยิงได้สิบประตูครับเสียไปแปดประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับฟังทีมเยือนครับเกมเยือนของแมนซิตี้ครับเกมเยือนยังคงแข็งแกร่งครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงได้ถึงสิบเจ็ดประตูครับเสียไปห้าประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของแมนซิตี้ครับบุกไปเอาชนะฟูแล่มเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับสี่ประตูต่อศูนย์ ไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับสเปอร์ครับแข่งไปสามสิบหกนัดครับชนะสิบเก้าเสมอหกแพ้สิบเอ็ดครับมีหกสิบสามคะแนนครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางครับซิตี้ครับทีมเยือนครับแข่งไปสามสิบหกนัดชนะยี่สิบหกเสมอเจ็ดแพ้สามครับมีแปดสิบห้าคะแนนครับอยู่อันดับที่สองของตาราง มากันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับสเปอร์ครับเจ้าบ้านครับมีอัตราการชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการแพ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งทีมเยือนครับแมนซิตี้ครับมีอัตราการชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราการแพ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับ